ยินเพิ่นบอกว่าจังซี่
อาจารย์
เอ้าตอนมันอยู่มอมรอก็คือจะโกอยู่เลยเนี่ย
อาจารย์ครับ สั่งสอนลูกศิษย์จังได ผมได้รับทราบสิ่งมากมาก มากมากจริง
โอ้โห
เอา
ๆขนาดกาแฟ
กับเพิ่นสอนว่าให้เอาผัวล้างถ้วย
กาแฟซอยแล้วมันยังให้ผมคนให้อีก
เอายาเอาเอาเอายายายาจะสูบหมด
โคตรเลย
ตำรวจบอกครับ มันใส่ผม มันใส่ผมไปซื้อ
ไปซื้อยาสูบ
เรียนไหมครับเรียนไพ่สูบยา
เออ
สิแตกเรา เฮ
แม่นลิ้นดิหมว้ย
ยเป็นอาจารย์
คือหมวยแม่นลิ้นดิเนี่ย
อาจารย์อยู่โรงเรียนไหนผมจะไปเผาโรงเรียน
โอ้ใจเผาเลยโรงเรียนฟ้าดิบาปเนี่ย
จูดเลยมาเผาจูดเลย
เนี่ย ดูเลย
ถุยครับผม
หมวยตัว
เขาไล่สดเด้
คือหมวย
อย่าไปเว้า
ฮะ
ตัว
ประจานเมียปานนั้นเมียผู้ฮู้ผู้ดีกะดอ
บริประจานครับผมเอาเรื่องจริง
บ่
พี่แม่เลี้ยนกะดอ
เมาเข้ามาก็ด่าผัวบอกคุย
โอ้ยอย่าเว้าปานนั้น
แมงดา
โอ้ ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
บ่เขาบ่ได้ยินดอกจะไปหาตัวซ่ามัน
บ่ได้ยินบ่ได้ยินเลยแต่สองเต็มสองลูกหู
เออได้ได้ยิน
เอาคนเมาเนาะอาจารย์เขาบ่ให้ซ่าเนาะ
จะไปซ่าจะไปซ่า
บ่ถือครับบ่ถือ
เออบ่ถือบ่ถือ
แต่ผมก็ห้าของผม
กัน
ผีสิงแหมด่าบักคุ้ยแหม
เออ เออ
ผีสิง
ผีสิงโตอ่ะ
ถุย
ผีสิงหมวย
พี่สิงซุเมื่อ
เออ
ผีสิง
เป็นจังได
อาจารย์ครับ
ผีเข่าหมวย
อาจารย์ครับขออนุญาตนะครับ
ครับ ครับ
มีจากสองมันบ่ผมจีผมจีไป ซอพามาให้มันแขวนคอ
ปลาอยู่บ้านจันทร์หลายๆเด้อ
บอผมบอเป็นยังครับผมเอามาสองพันผมไปหาเซาเองก็ได้ครับผม
ไปเอา โอ้ บ่
อ่า
อยู่บ้านเรื่องหลายนี่ไปเอาเรื่องหลาย
ฮะ
อยู่บ้านอาจารย์
อันนี้บ้านเด็กตลกกับเขาค่ะแก
มันบอกขังครับคือว่าเอาสิครับ
ถูกไปถาม
อาอาจารย์บริจาคมาจาก
ถามไป
อาจารย์บริจาคมาจากสองพัน
เออ
ผมจะไปหาเซาเองเหรอครับแล้วแต่ผม อ่าขออนุญาตอาจารย์ขอเป็นเงินสดเลยครับ
มารับโอน